สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับที่ 21 นะครับ เดือนมกราคม 2564 ครับวันนี้พามาดูรถของลูกค้าจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นมิตซู ครับ เครื่อง 240 แรง common rail สีม่วงนะครับ ลูกค้าจังหวัดสระแก้ว นี่ครับอันนี้ผมใกล้มืดนะครับ ช่วงเย็นก็เลยเอาออกมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็พรุ่งนี้ลูกค้าบอกว่าออกเลิกเช้า6 โมงครับ เพราะว่าที่นี่6 โมงแล้วยังไม่สว่างเลย เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวกัน ก็เลยเอาออกมาตอนนี้ เป็นเครื่อง common rail นะครับ 240 แรง นี่ครับ เป็นสีม่วง นี่ลายกระบะ นะครับ ความยาวก็3เมตร50นะครับสำหรับรถหัวมีแคป ก็เป็นกระบะสเปค ตามมาตรฐานอู่นะครับ นี่ข้างบนครับ โก้หัวซัก ดอกยาง อันนี้ลูกค้าบอกไม่ได้แค่วิ่งดินอย่างเดียวนะครับเผื่อเข้าสวนเข้าไร่ด้วยนะครับ นี่มุมมองโดยกว้างนะครับ ครับความสูงฝาข้างครับก็55 เซนนะครับไม่รวมไอ้ข้อของชั้นนี้ นี่นะครับ นี่มีบางโซนนะครับ นี่ครับ มิตซูส่วนมากที่อู่จะขายดีจะเป็นฮีโน่กับอีซูนะครับ ถ้าจะฮิตเลยก็จะเป็นฮีโน่เมกา นี่นานจะได้หลุดมาเจอกับมิตซูนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสาวก ของมิตซูก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวดู ตรงนี้นะครับ อาจจะมืดสักนิดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็จะ1 ทุ่มแล้วผมว่า 6:13ไปแล้ว เป็นสีม่วงนะครับถ้ามีแดดนี่สวยเลย นี่ให้ดูดูเฉดสีนะครับ นี่ ม่วงประกายอันนี้ขนาดฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับ ให้ดูฝั่งนี้กัน นี่ครับดูด้านหน้าสวยไหมครับ ตัดเข้าบรรยากาศท้องนานะครับ กระจังครับ อันนี้ลูกค้าไม่เน้นของแต่งนะครับก็คือเป็นแค่มาตรฐานรถครับกระจก ฝั่งนู้น1 บานฝั่งนี้3 บานนะครับ แก้มเลดคิ้วข้อกันชนนี่ครับ ไฟหรี่ไฟหมาก นะครับ นี่ระบบคัสซีเครื่องยนต์ ครับ นี่ครับโอ้โห สีประกายเลยนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 780,000 นะครับสำหรับรุ่นมิตซู คอมมเร็วนะครับตัวนี้ จะเรียกว่าอะไรฟูโซ่นะครับเรียกว่าเป็น Mitsubishi Fuso นี่ครับขนาดกระบะดำ กระบอกดำคัสซีดำนะครับแบตเตอรี่ใหม่ ชุดปั๊มลมเดิมนะครับ เครื่องยนต์ปกติครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับสักครู่ครับ นี่มุมมองความกว้าง อันนี้เดี๋ยวผมว่าจะลงดัมให้ดู นะครับ ให้ดูสัดส่วนของรถ นี่ภายในนะครับ ภายในเดิมสนิท ครับ นี่ครับ นี่โอ้โหครับ ทรงรถ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ครับผม ให้ดูลายกระบะนะครับนี่ เป็นดำ ม่วงบอล3 สีเลยนะครับไม่เยอะมีแค่3 สี ครับอันนี้ก็เป็นกรอบไฟ ครับทุกอย่างรายละเอียดนะครับก็พยายามจะ ทำให้ แนบเนียนที่สุดนะครับ ครับก็สนใจก็ลองติดต่อครับเพจ Facebook อู่สงวนศักดิ์ครับ ทักเข้ามาดูหรือก็ไปในเฟซส่วนตัวของจิ๊บอู่สงวนศักดิ์ได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ 0899386397ครับผมเดี๋ยวสำหรับรถคันต่อไปของลูกค้าจังหวัดไหนก็จะรีวิวให้ดู กันอีกนะครับผม เดี๋ยวลาไปครับตอนนี้ยุงมาแล้ว ครับใกล้มืดแล้วด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวผมลากันไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ